ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา เก้าอี้ตัวนั้น
ครับ
ยังไงครับ
ก่อนอื่นถามพี่เป้ก่อนนะครับก่อนแล้วเสียงพอได้ไหมครับ
ครับ โอ้เสียงชัดเดี๋ยวถ้าไม่ชัดหรือยังไงดีผมบอกเองพี่ม่อน
ครับเพราะฉะนั้นก็ผมเริ่มเลยนะครับ
ได้ครับ
ก็เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องจากแม่ชีท่านหนึ่งนะฮะ ก็เรื่องจาก มีคนไปบวชชีที่สำนักชีแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปเจอแม่ชีคนหนึ่งกำลังสาวสาวอยู่เลย
อ่า
ก็พูดคุยสัพเพเหระเรื่องคุยก็จะออกแนวว่า ทำไมมาบวชกันล่ะ
อืม
แม่ ชีสาวคนนั้นก็ ประมาณว่า อึกอักอึกอักแต่
อืม
ก็พูดคำหนึ่งออกมาว่า พี่เชื่อเรื่องแปลกๆเรื่องวิญญาณเปล่าค่ะ
ครับ
แม่ชีอีกท่านนึงก็บอกว่าพี่ก็เคยมีประสบการณ์เรื่องวิญญาณก็เล่าเรื่องวิญญาณไป
อืม
แม่ชีสาวคนนั้นก็เลยยิ้มขึ้นมาได้ก็เลยบอกว่างั้นก็เลย ก็มันเป็นเรื่อง เกี่ยวกับ โลกวิญญาณแล้วกันนะ
อืม
แม่ชีคนนั้นก็ชื่อก้อยแล้วกันนะฮะ
ครับ
ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของก้อยนะฮะเรื่องของก้อย
ครับ
ก็จบการศึกษาเหมือนคนปกตินะฮะเรียนมหาลัยจบมาทำงานเสร็จก็ธรรมดาไม่มีบ้านไม่มีรถ ก็ ตอนแรกๆก็ตอนเริ่มทำงานก็นั่งรถเมล์ประมาณนั่งรถเมล์กลับบ้านนะ
อืม
ก็เจอรุ่นพี่คนหนึ่งนิสัยเงียบๆเห็นยืนรอรถเมล์ก็จอดไปรับรุ่นพี่ก็เป็นผู้ชาย
ครับ
ปกติขึ้นรถก็พี่ก็จะชวนคุยแต่พี่คนนี้มาแปลก
อืม
ถามแค่บ้านอยู่ไหนอ๋อทางเดียวกับพี่ไปด้วยกัน
เออ
จากนั้นเป็นต้นมาก็นั่งนิ่ง ไม่ได้พูดอะไรเลย
ครับ
ค่อยๆก็ จนก้อยรู้สึกว่าอึดอัด
อืม
ก็คิดในใจผู้ชายบ้าอะไรวะ
เออ
ไม่คุยเลย
ครับ
ไอ้เราก็เหมือนคิดเข้าข้างตัวเองนะไอ้เราก็เป็นผู้หญิงหน้าตาดี
เออ เออ
สมัยก่อนตอนฝึกงานก็มีคนมาจีบ มีคนมายอกมีคนมาล้อแต่ตาทึมคนเนี้ยทำเป็นเก๊กโถ่เอ้ย
ครับ เออ อืม วางฟอร์ม
วางฟอร์ม
อืม
ถึงแม้จะดูดีแต่ก็หน้าตาก็ไม่ได้ล่อระดับดาราอะไร นะ
ครับ
ก็มีคำถามอีกพี่คะ
อืม
บ้านน้อง พอรู้จักซอยบอกถึงซอยเสร็จ ก้อยก็บอกว่าพี่คะ
อืม
จอดตรงนี้ก็ได้คันเดินเข้าไปเอง
เออ
พี่คนนั้นก็บอกว่าก็เลี้ยวเข้าไปเลยก็บอกว่า
อา
แล้วก็ถามแค่ว่าหลังไหน
ๆครับ
แค่นั้น หลังไหนก็ไปส่งยันหน้าบ้าน มันก็เป็นความประทับใจนะ
อืม
ที่เจอผู้ชายนิ่งๆ ไม่ขี้รี่ไม่อะไรจากที่เคยชินกับเจอผู้ชายที่มาเยอะ ก็เลยเริ่มชอบพอก็เลยเริ่มพูดคุย
ครับ
คุยไปคุยมาก็ส่วนมากก็ก้อยก็เป็นคน เริ่มต้นทั้งนั้นแหละ
อืม
พี่คนนี้ก็เอาตั้งชื่อว่าพี่นิ่งแล้วกัน
ครับพี่นิ่งอืม
พี่นิ่งพี่นิ่งก็เป็นคนไม่เคยคุย นั่งยืนฟังอย่างเดียว จนกระทั่งก้อยก็ ขอเป็นแฟนด้วยซ้ำแบบว่า
โอ้เหมือนจีบพี่แกเลย
จีบพี่ไปเลย
เออๆ
นะ ก็ พี่นิ่งเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นข้าราชการ เป็นคนระดับหัวหน้างานนะเป็นคนระดับหัวหน้างานนะ
ครับ อืมๆ
เงินเดือนก็ หลายหมื่นอยู่นะ
อืม
เกินครึ่งหมื่นแล้วกันนะ แต่ก็ไม่เคย จีบใครมาก่อนไม่เคยมี
เกินครึ่งแสน
แฟนไม่เคยมีอะไรนะ
อืมๆ
ก็ยังว่านะพอรู้จักบ้านรู้จักอะไรก็ พาเข้าบ้านเขาหาผู้ใหญ่ พาหาผู้หญิง ก็พอเปิดตัวเป็นแฟนกันแล้วก็เข้าบ้านบ้านของพี่นิ่งเนี่ยก็เป็นบ้านใหญ่โตมีประมาณ2หลังบ้านหนึ่งให้พ่อแม่อยู่
อืม ครับ
อีกบ้านหนึ่งครับพี่นิ่งก็อยู่นะในรั้วเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
อยู่ห่างๆกันส่วนอีกหลังหนึ่ง ก็เป็นบ้านที่พูดง่ายๆว่าเป็นบ้านเล็กๆขนาด2 เมตรคูณ2 เมตร
อืม
เล็กนิดเดียว
ครับ
เหมือนแนวห้องเก็บของจะมากกว่าบ้านอ่ะ
อืม
แต่พี่นิ่งเขาก็พูดคำหนึ่ง ถ้าน้องมาอยู่ที่นี่คือเป็นแฟนก็แล้วอ่ะ
อืม
ถ้าน้องมาอยู่ที่นี่นะเริ่มเข้าบ้านวันแรกนะ พี่นิ่งบอกถ้าน้องมาอยู่ที่นี่นะ บ้านพี่ก็มี พ่อมีแม่นะแต่น้องอย่า ไปบ้านหลังที่ หลังนี้ตอนกลางคืนคือบ้านที่เล็กๆ
เออ
บ้านห้องเก็บของ
ครับ
อย่าไปตอนกลางคืนนะ เหมือนพูดย้ำคนธรรมดาถ้าเป็นพี่เป้พี่เป้ก็ต้อง คิดแหละ
เอะใจแน่นอนอืมๆ
ว่าอะไรพูดอะไรแบบนี้ พูดอะไรแบบนี้แต่ตอนนั้นนะเหมือนความรักบางตาของน้องก้อย
ครับ
เหมือนจะดีใจที่ได้เข้าบ้านคนรัก ก็เลย ไม่ได้สนใจคำพูดแปลกๆพวกนั้น
อืม
ไม่ได้สนใจคำพูดแปลกๆของพี่นิ่ง พูดอะไรก็ไม่รู้ก็เที่ยวไปเที่ยวมาประมาณ3 เดือน ก็ตกลงปรงใจแต่งงานกันแบบเงียบๆตามภาษาของพี่นิ่งที่ก็ไม่ได้ค่อยมีเพื่อนอะไรมากมาย
ครับ
ส่วนก้อยก็ด้วยความเกรงใจพี่นิ่มก็แต่งงานกันเงียบๆนะ มีคนสนิทกับญาติแค่นั้นแหละไม่กี่คน นะ
ครับ
ก็เข้าไปอยู่บ้านพี่นิ่ง นะครับ บ้านพี่นิ่งก็ บ้านพี่นิ่งก็อย่างที่บอกนะเป็นบ้านที่แยกกับพ่อกับแม่นะฮะแล้วก็
อืม
พี่นิ่งก็มักจะหายไป
ครับ
ประมาณตอน คือ สองสามทุ่มพี่นิ่งก็จะหายไป
เออ
ทุกวันเลย หายไปไหนไปถามพ่อแม่พี่นิ่งลองไปถาม ก็บอกว่าอยู่แถวนี้แหละมันไม่ต้องไปใส่ใจหรอก
อืม
มันก็เป็นอย่างนี้ทุกๆวันละก็บอกมันผ่านไป
ครับ
ตามภาษาผู้หญิงเนี่ยก็อยากรู้อยากเห็น
ใช่
ก็แอบตามหา จนกระทั่งแบบว่า ก็นึกมาได้ว่าพี่นิ่งเนี่ย เขาบอกว่า อย่าไปห้องเก็บของ ที่อยู่ตรงนี้ที่อยู่ในสวนนะ
เออ ครับ
ก็ ไปด้อมๆมองๆถามภาษาคนยิ่งห้ามมันยิ่งยุนะ
อืม
พอเห็นแสงไฟสลัวเงาวูบไปวูบมาแสดงว่ามีคนอยู่ข้างใน
ครับ
สักพักหนึ่งก้อยก็เห็นพี่นิ่งเดินออกมา จากห้องนั้นนะ
เออ
ห้องเก็บของ แต่ก็ เกรงใจไม่กล้าถามแล้วก็กลัวโดนพี่นิ่งว่าเนี่ย ว่า ซาบอกแล้วนะอย่าเข้าไปก็กลัวจะทะเลาะกัน
อืม
ก็เลย นิ่งไปวันหนึ่งอ่ะ ตอนพี่นิ่งมีธุระไม่ได้อยู่บ้าน ก้อยก็นึกไม่รู้อะไรไม่รู้ ก็เรา ก็ อยู่ๆก็อยากจะไป บ้านหลังนั้นเวลาเดียวกันประมาณ
สองทุ่ม
2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
อืม
2 ทุ่มกว่าๆหน่อยนึง ก็มันหาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมจะต้องไป ก็เหมือนว่าอยากรู้จัดหรืออะไรก็มันไม่รู้ก้อยก็ บอกไม่ได้ก็เดินเข้าไปที่บ้านก็บ้านลักษณะบ้านก็เป็นบ้านแบบ2 คูณ 2ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็มีหลังคา
ครับ
แล้วก็หลังก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมีสวิตช์ไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านนะ เป็น
เออ
ไฟนีออนอยู่ข้างในนะ พอเปิดไฟก็มีไฟสลัวสลัวประตูล็อกอยู่ นะ ก็จริงๆแล้วก็ มันก็มีกุญแจอยู่นะมีกุญแจมีประตูล็อกอยู่
อืม ครับ
แต่พอเปิดไฟปุ๊บตรงซอกประตูก็มีแสงไฟลอดออกมา
เออ
แสงนีออนแสดงว่า พอเห็นแสงนีออนลอดมาแสดงว่า มันมองเห็นข้างในได้
อืม
ใช่ไหมครับพี่เป้
ครับ
เป็นคนธรรมดาหรือว่า ก้อยในสภาวะปกติ ก็อาจจะกลับบ้านไปแล้ว มันมีแค่ไฟมีอะไร
เออ
แต่ก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันผมบอกว่า
อืมๆ
พูดง่ายๆก็ น่าจะอยากรู้อยากเห็นนั่นแหละ
ครับ
ก็เอาตาไปแนบที่ประตู
อืม
ในห้องว่างเอาตาแนบไปประตูก็มีเสียงมีเก้าอี้อยู่ตัวนึง
อา
อยู่กลางห้องแค่นั้นเลย
ครับ ฮะ
ทั้งห้องไม่มีอะไรมีเก้าอี้อยู่ตัวเดียว
วางอยู่กลางห้อง
วางอยู่กลางห้องครับ
เออๆ
กวาดตามองไปรอบๆอยู่ดีๆก็เสียงดังปึ้ง
อุ๊ย
เก้าอี้ล้มครับ
อา
เก้าอี้อยู่ๆก็ล้มลงเอง ธรรมดาปกติเวลามีอะไรล้ม ก็ไปมองที่เก้าอี้ตัวนั้นก้อยก็ไปมองเก้าอี้ตัวนั้นแบบอัตโนมัติ
อืม
มองเป็นเก้าอี้ มองเก้าอี้พอมองเก้าอี้เสร็จมันก็เหมือนต้องเลื่อนสายตาขึ้น
ครับ
ก็มีอะไรอยู่เหนือเก้าอี้มันสั้นๆกระตุกกระตุกกระตุก
โอ๊ยๆ
มันเป็นค่าของคนนะครับที่สั้นๆกระตุกกระตุก
อุ๊ย เออๆๆ
เหมือนดิ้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 น ขากระตุกก็เป็นระยะระยะระยะ แล้วก็ขานั้นมันเหมือนดิ้นแรงขึ้นแรงขึ้น ตาของก้อยก็มันยังไม่ละจาก ตรงนั้นได้เพราะว่า มัน คนช็อกอ่ะ
ครับ
ก็ มองขึ้นไปเลยเห็นร่างนั้นเอาแขนจับไปที่คออาการทุรนทุรายกระตุกสั้นๆพยายามจะแก้เชือกที่คอแต่ก็ทำไม่ได้นะ ตอนนั้นนะก้อยบอกว่า อยากจะหนีจากตรงนั้นแต่มันก็ก้าวขาไม่ออกจะส่งเสียงวีดด้วยความตกใจก็ร้องไม่ออก
เออ ครับ
ตาก็จ้องไปที่ร่างนั้นอย่างนั้นเหมือนโดนคนโดนไฟฟ้าช็อต
อืม
แบบรู้ตัวเองแต่ก็เคลื่อนไหว ดังใจไม่ได้
ครับ
ตามใจไม่ได้ ร่างนั้นก็ มันจะรู้ตัวมีคนมองสายตาที่เลือกขึ้นข้างบนลิ้นจุดปาก กระตุกสั้นๆทุรนทุรายก็ค่อยๆหันสายตามาที่ ตรงซอกประตูที่ก้อย
เออๆๆ
มองอยู่
เออๆ
แล้วก็ยื่นมือออกมาหาก้อย
โอ้
มือหนึ่งก็ยื่นมาใกล้ใกล้ก้อยก้อยเห็นร่างนั้นนะ มันความรู้สึกสุดท้ายแล้ว ก็ขยับวิ่งหนีสุดแรงก็เลยวิ่งไปไม่เท่าไหร่ก็ชนปึ้ง
เออๆ
ชนกับร่างหนึ่งดังปึ๊ก
ครับ
ก้อยก็ มองขึ้นข้างบน
เออ
เห็นคนที่ชนก่อนที่ก้อยจะพูดว่าพี่นิ่ง
อ๋อแฟนตัวเอง
แล้วก้อยก็ หมดสติไป
ครับ
มารู้สึกตัวอีกทีก็เห็นว่าเป็นพี่นิ่ง กำลัง ให้ดมยาดมนวดเส้นให้ตื่นสลึมจากสลึมสลือจนกระทั่งคืนสติ
อืม
พอคืนสติได้ก็โผล่กอดพี่นิ่งด้วยความกลัวสุดขีด
เออ
มันมีที่พึ่งอ่ะมันคนมีที่พึ่ง
ครับ
ก็กอดกลมพี่นิ่งก็ กอดนะฮะแต่พี่นิ่งก็น้ำตาไหลแล้วก็ร้องไห้แล้ว
อืม
พูดไปขอโทษนะก้อยขอโทษนะก้อย
เออๆ
พี่ไม่ได้เล่าให้ก้อยฟัง จริงๆแล้วไอ้ก้อยมันก็รู้สึกตัวว่ามันผิดเหมือนกันแหละ
ครับ
ที่
ไม่เชื่อ
ที่ห้ามแล้วก็ยังไป
อืมๆ ครับ
ปอบไปปอบมาก้อยฟื้นคืนสติแล้ว พี่นิ่งก็เริ่มเล่าที่มาที่ไปของเก้าอี้ตัวนั้นครับ
อืม
ที่เก้าอี้ตัวนั้นเนี่ย คือสมัยก่อนพี่นิ่งเนี่ย พี่นิ่งเป็นคน เด็กคนจนๆนะ
ครับ
ไม่ได้มีเงินแบบปัจจุบันปากกัดตีนทีบ แต่ยังว่าแหละเป็นคนถึงจนจริงจะมีมานะนะ อยากไม่ยอมเป็น แบบทำงาน ใช้แรงงานนะอยากจะเป็นแบบ
อืมๆ
ใช้งาน มีการศึกษาที่สูงขึ้นนะฮะได้เรียนได้อะไรก็พยายามขวนขวายเรียนนะจนกระทั่ง
ครับ
มีความรู้มากขึ้นแต่ด้วยความจนนะฮะความจนของ
อืม
พี่นิ่งนะ
ครับ
มันก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติไม่ได้มีเงิน ก็ไม่เคยได้กินได้เที่ยวหรอกเพราะว่าแค่ใช้ชีวิตไปวันๆนะ มันก็ยากเย็นแสนสาหัสแหละมันก็ต้องพยายามเก็บเนื้อเก็บตัว
อืม
นะ
ครับ
พอเก็บเนื้อเก็บตัวก็ไม่มีเพื่อนดิฮะ พอไม่มีเพื่อนตอนเรียนเวลาทำงานตกกลุ่มก็ ลำบากเพราะมันไม่มีใครคบนะ
อืมๆ
ใช้ชีวิตลำบากคนเราอยู่ด้วยตัวเองตามลำพัง ไม่มีใครให้ระบายไม่มีใครให้คำปรึกษา
ครับ
การเรียนก็เริ่มแย่ นะ
อืมครับ
มีการเรียนรุมเร้า งานกลุ่มอีก ความเครียดสะสมสะสมสะสม จนกระทั่ง มันมีอาการซึมเศร้าครับ
อืม
อาการซึมเศร้ามันโรคซึมเศร้าทำอะไรก็เบื่อไปหมด แล้วชีวิตก็มีเรื่องท้อแท้ อารมณ์ความสุขนี่รอยยิ้มเนี่ยแทบจะ นับได้เลยไปเดือนหนึ่งยิ้มสักครั้ง
ครับ
คิดแล้วลองคิดดูให้ดีนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยยิ้ม จมอยู่กับอารมณ์หดหู่
อืม
อารมณ์เบื่ออารมณ์ท้อแท้ มันก็เกิดการอยากจะฆ่าตัวตายครับ
เออ เออๆ
อาการซึมเศร้าสะสมมาจนกระทั่งอยากฆ่าตัวตาย พี่นิ่งก็กลับมาที่ห้องเช่าโทรมๆ ที่เหมือนห้องเก็บของมากกว่าห้องนอนเนี่ย
อืม
ก็ในห้องนั้นก็เป็นห้องเดียวที่ ก็อย่างที่บอกพี่นิ่งเป็นคนจนก็ต้องนอนแบบราคาถูก
ครับ
ตู้ก็ไม่มีมีแต่โต๊ะโทรมๆเก้าอี้พลาสติกนะ แล้วก็มีตู้โทรมๆที่ไม่มีตู้กุญแจยัดของเข้าไปไม่มีประตูเป็นตู้ที่ไม่มีประตูอ่ะ
อืม
แล้วพอเก้าอี้พลาสติกมันแตกกระจายพี่นิ่งก็ไปเจอเก้าอี้ไม้ที่เขาทิ้งขว้างอยู่ด้วยการที่บอกว่า ช่างมันจมก็ช่างมัน ก็ถือวิสาสะเอามาเพราะว่าน่าจะอยู่ในรั้วเดียวกันก็น่าจะมาใช้ในห้องได้
เออ
คุณน้าตอนที่อยู่ในห้องเนี่ยคุณน้าเจ้าของบ้านเช่าก็คนมาถามอยู่ได้ไหม
อือๆ
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าพี่นิ่งก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกคิดว่า
ครับ
เจ้าของหอเจ้าของบ้านเช่ามีน้ำใจ วันหนึ่งพี่ วันนี้ที่พี่นิ่งตั้งใจจบชีวิตนะฮะ
อืม
เก้าอี้ตัวนั้นนะฮะพี่ก็เตรียมเชือกมาคล้องคอละ
โอ้
ทำเป็นห่วงเตรียมผูกคอแล้วก็จะเตรียมขึ้นเก้าอี้นะครับ
ครับ
เขาบอกว่าเบื่อหน่ายแล้วชีวิตเนี่ยพอกันที ชีวิต ที่มัน
ไม่มีความสุข
แสนเศร้าที่ไม่มีความสุขที่อะไร
อืม
ตอนนั้นพี่นิ่งดูห่วงเชือก
ครับ
ก็เหมือน ดูอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ตั้งใจจะ จบชีวิตจู่ๆ เก้าอี้ก็ล้มตึ้ง
อา
พี่นิ่งก็ล้มลงจะเอาเก้าอี้ตั้งขึ้น
ครับ
ก็เหมือนเดิมพอค่อยๆเงยขึ้น มันเห็นเป็นขาคนครับ
อุ๊ย
ขาสั้นกระตุกกระตุกกระตุก ร่างกายดิ้นทุรนทุรายค่อยๆเงยขึ้น ตาทะล่นลิ้นจุกปากมือก็ค่อยเอื้อมมือมาที่หน้าของพี่นิ่ง
เออๆ
มันเหมือนกับที่ก้อยเห็น
อาครับ
นะ เหมือนที่ก้อยเห็นเป๊ะเลย พี่นิ่งก็สลบไปเพราะว่า มันหวาดกลัวสภาพที่เห็นตอนหน้าที่เป็น
อืมๆๆ
ร่างคนอยู่ๆเป็นร่างคน
ครับ
ร่างคนกำลังผูกคอตาย
เออ
กำลังทุรนทุรายในฝันร่างนั้นยืนมาจ้อง ร่างนั้นไม่ได้พูดอะไรหรอกแต่มีเสียงในใจว่า ความ พี่เป้เคยเห็นไหมมีเวลามีคนยืนจ้อง
อา
เขาไม่ได้ขยับปากอะ
แต่เหมือนรู้
แต่เหมือนสื่อกันได้ด้วยจิตอะ
อืมๆครับ
บางทีมันมีเสียง ในฝันอะมันจะเป็นแบบนั้นมันมีเสียงออกมาทั้งๆที่ไม่ได้ขยับปากอะ
เออๆ
ความตายไม่ได้ช่วยอะไรนะ ดูกูสิ
อืม
ต้องทรมานซ้ำซากทุกวันทุกวันทุกวันกูตายทุกวันทุกวัน
ครับ
มึงไม่เห็นเอง กูตายแบบนี้ทุกวัน
โอ้โฮ
ที่มึงสัมผัสได้เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะ
เพราะจิตใจมึงหดหู่อยากตายไงเหมือนกูไงมันเป็นจิตสุดท้ายจิตเดียวกัน
เออ ครับ
พี่นิ่งก็เริ่มคิดได้เริ่มมีสติ
อืม
ทั้งที่โดนพี่หลอกนะแต่
<chuckles>
ทำไมกลับรู้สึกสดชื่น
ครับ
มันสดชื่นคุณมันปลดล็อกอะไรในชีวิตได้
เออๆ เหมือนมีแรงอยากอยู่ต่อ
พี่นิ่งก็
ครับ
พี่นิ่งก็บอกว่า
ครับ
ก็กลับไปเรียน
อา
แต่ พอตอนรับก็มีร่างนั้นออกมายืนนิ่ง มา มาเหมือน มายืนแต่ก็มันมี สัมผัสคำพูดได้
ครับ
เหมือนเดิมนะก็มายืนนิ่งแต่ก็บอกว่า เหมือนมาซ่อนนะพูดง่าย
อืมๆ
ๆความตายมันทรมานนะแต่ที่ทรมานก็มึงก็คือพ่อแม่
อืมคนที่อยู่
เขาให้ชีวิตมึงมามึงไปทำลายชีวิตคนที่รัก
ครับ
มึงที่สุด มึงไปทำลายชีวิตที่คน ที่รัก มึงที่สุดให้ชีวิตมึงมาได้ยังไง
อืม
ใช้ชีวิตทรมาน
ครับ
การใช้ชีวิตมันทรมานวันที่สองก็มาอีก ใช้ชีวิตมันทรมานแต่ไม่นานก็ผ่านไป ไอ้พี่นิ่งมันก็จมอยู่ คนที่เป็นโรคซึมเศร้านะ
ครับ
ถึงแม้มันจะให้มันก็ให้เป็นพักๆมันก็ยังจมอยู่กับความซึมเศร้าอยู่นั่นแหละ แต่ร่างนั้นมันก็มาให้เห็นเรื่อยๆ เห็นเรื่อยๆตอนที่พี่นิ่ง มีอาการซึมเศร้าก็เห็นคนผูกคอตายตอน 2 ทุ่ม
อืม
เวลาเดิมเป๊ะทุกวันทุกวัน
ครับ
แต่วันไหนที่พี่นิ่งเริ่มมีความสุขขึ้นเริ่มมีความสุขขึ้นร่างนั้นก็จะหายไป
อืม
เขาบอกว่า มึง อยากเห็นคนที่มึงรักมีความสุข หรืออยากจะเอาชนะคนที่เกลียดมึงมึงทำยังไงรู้ไหม
ครับ
มึงก็ประสบความสำเร็จให้พวกมันดูสิวะ
อืม
มีอะไรก็ระบายกูได้นะพูดไปเถอะ
ครับ
แล้วตอนกลางคืนนะกูจะมาอยู่ในฝัน คอยคุยกับมึง
เออ
พอได้ยินแบบเนี้ยพี่นิ่งมีอะไรขับข้องใจโดนดูถูกโดนเหยียบย่ำโดนทอดทิ้ง เวลามันมีปัญหาขึ้นมา พี่นิ่งทำยังไงรู้ไหมครับพี่เป้
อืมทำยังไงครับ
นั่งคุยกับเก้าอี้ครับ
โอ้เออ
ถ้าไม่มีคนมาเห็นก็เหมือนคนบ้า
ครับ
พี่นิ่งไม่หดหู่ไม่สบายใจก็มานั่งคุย กับเก้าอี้ คุยกับเก้าอี้ทุกวันทุกวันทุกวันนะ
อืมๆ ครับ
ก็โรคซึมเศร้านะโรคซึมเศร้ามันเป็นโรคแปลก ไม่ต้องการหรอกครับคำว่าสู้ๆนะ
ครับ
ไม่ต้องการทนสิวะสู้สิวะไม่ต้องการ
อืม อืม
พอโรค ซึมเศร้าเวลาได้ยินคำพวกนี้สู้ๆนะมันเป็นคำมันไปตอกย้ำ
อืม
ให้บอกว่าชีวิตทำไมกูต้องสู้วะ
อืม
แต่โรคซึมเศร้าต้องการคนที่อยู่เคียงข้าง
ถูกต้อง
ต้องการคนระบายนะ
ครับ
ก็เหมือนกัน พี่นิ่ง ผ่านพ้นชีวิต มาได้ชีวิตที่ไม่มีใครคบชีวิตที่เหมือนลำบากยากเข็ญชีวิตที่ยากจน ก็โดยมีเก้าอี้ตัวหนึ่ง ก็มีคุยกับเก้าอี้คุยกับเก้าอี้ทุกวัน
ครับ
แล้วในฝันบางทีก็มีเหมือน มีคนมาตอบคำถาม พอคุยไปคุยมานานเข้าเป็นปี
อืม
พี่นิ่งก็มีคำถามนะ ทำไมไม่เอา ไม่เอาฉันเป็นตัวทายตัวแทนเหรอ
เออ
ปกติตัวทายตัวแทน แกจะได้ไปเกิดไง
อืมๆ
ในฝันมันก็ตอบว่า ใครมันจะสร้างบาปกรรมให้ตัวเองวะ
อืม
เพิ่มขึ้น สร้างบาปกรรมเพิ่มแค่ฆ่าตัวตายก็เป็นบาปกรรมมาแล้ว
ครับ
ใช่ไหมไม่พูดเด็กเกิดต้องมาฆ่าตัวตายซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆทุกวัน
อืม
มันไม่มีหรอกตัวตายตัวแทนแต่มันมีจิตหดหู่ที่มันชักนำคนมาฆ่าตัวตายแล้วก็ พี่นิ้งก็หัวเราะกับพี่ในฝันอ่ะ พี่นิ้งก็มารู้ว่า มาสืบได้ว่ามีคนเคยผูกคอตายโดยใช้เก้าอี้ตัวนั้นเป็นบันได
อื
นะเป็นนักศึกษารุ่นพี่
ม ครับ
หลายปีมาแล้วแต่ไม่เคย อาจจะไม่มีใครเคยเห็นเลย มีคนเคยเห็นก็ไม่รู้นะแต่พี่นิ่งเลือกที่จะไม่สืบต่อ
เออๆครับ
เพราะไม่อยากตอกย้ำให้วิญญาณที่ เป็นเสมือนเพื่อนคนเดียว
อื
ในชีวิตนั้น
มๆ ครับ
จนกระทั่งพี่นิ่งเรียนจบการศึกษา ด้วยการคุยเก้าอี้นะ
ครับครับ
คุยกับเก้าอี้มีกำลังใจจบการศึกษานะ มีพลัง มีเงินเก็บจากการทำงาน
อืม
เงินเก็บ จากการทำงานก็มาซื้อเก้าอี้ตัวนั้นกลับไปด้วย
ครับ
แล้วก็เชิญทำพิธีเชิญวิญญาณกลับไป
อืม
อยู่ด้วยกัน
ที่บ้านหลังนั้น
ก็ไปสร้างบ้านให้เก้าอี้ตัวนั้นจนกระทั่ง
อื ม ครับ
ถึงไม่มีเพื่อนก็ไม่เครียดเพราะว่าทุกๆวันเนี่ย ก็จะคุยกับเก้าอี้เก้าอี้ทุกวันเนี่ยมันก็เหมือนว่า
อืม
เก้าอี้อันนั้นเนี่ย เป็นการสร้างแรงบันดาลใจสร้างชีวิต เป็นเหมือนเพื่อนนะ
ครับ
ให้กับพี่นิ้งจนกระทั่งชีวิตนิ่งประสบความสำเร็จในการทำงาน
อืม
แม้กระทั่งไม่มีเพื่อนก้าวมาสู่เป็นหัวหน้า
ครับ
มีชีวิตที่สมบูรณ์ขึ้นนะ
อืม
ก็เลยสร้างห้องให้เก้าอี้นะ ทุกวันพี่นิ่งก็จะเข้าไปพูดคุย ก็เริ่มศึกษาเรื่องธรรมะก็จะเข้าไปสวด คาถามหาจักรพรรดิยกภพภูมิให้กับ
ครับ
วิญญาณในเก้าอี้ตัวนั้น
ครับ
นะ ทำไมนะมันมีคำถามนะพี่เต้
อืม
ทำไม เวลาดิ้นทุรนทุรายนะ ทำไมพี่ถึงยกมือมาที่ตา
เออทำไม
พี่ตัวนั้นถึงยกมือมาที่ตา จริงๆแล้วอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะลอกก็คืออยากจะปิดตาไม่อยากเห็นสภาพอันน่าทุเรศของตัวเอง
ไม่อยากให้เห็น อืม
นะ
ครับ
แล้วก็ มาถึงตอนนี้นะฮะแม่ชีก็ถามว่า เรื่องของพี่นิ่งก็จบไป
อืม
ก็มีการถามถึงแม่ชีว่า แม่ชีแล้ว ตอนนี้เป็นไง ยังอยู่กับพี่นิ่งเปล่า
เออ
แม่ชีก็ยิ้มที่มาบวชเนี่ยก็บวช ยอมรับตรงๆว่าที่บวชเพราะกลัวพี่
อ๋อ
กลัวพี่ตรงนั้นแหละแต่
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือบวชเพื่ออุทิศ บุญให้กับพี่ วิญญาณ
ตอนนั้น
ตอนนั้นนะ
อืมครับ
แล้วก็มีคำถาม ว่าจะกลับไปบ้านพี่นิ่งไหม
<chuckles>
น้องก้อยก็ตอบว่าแล้วก็ยิ้มอย่างเดียวแล้วก็บอกว่า
เออ
ถึงจะรู้สึกดี แต่ก็อดกลัวไม่ได้
เออ
ก็แค่นี้แล้วก็จะไม่พูดเรื่องนี้เลยครับ
ครับ
ก็ขอจบเรื่องนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ
โอ้ยคือเรื่องเนี้ยตัดเรื่องผีออกไปเลยนะ เรื่องนี้มันสอน
ครับ
อยู่อย่างหนึ่งนะเพื่อนๆการคบเพื่อนดี การคบเพื่อนดีการที่มีครอบครัวหรือว่ามี สิ่งรอบข้างที่มันดีมันจะทำให้ชีวิตของเรามันดีไปด้วยนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเรื่องนี้ลองคิดกลับกันถ้า
ครับ
เก้าอี้ตัวนั้นหรือวิญญาณตัวนั้นเป็นวิญญาณชั่วร้าย พี่นิ่งอาจจะไม่มีความประสบสำเร็จเลยหรืออาจจะต้องตายตามไปเหมือนตัวทายตัวแทน
ครับ
อย่างที่เขาบอกก็ได้ถูกต้องไหมแต่ในที่นี้คือพี่นิ่งเขาเจอวิญญาณที่ดีที่เขาตัดสินใจผิดพลาดที่เขาตัดสินใจ
ครับครับ
คิดว่าจบ ตายไปแล้วทุกอย่างมันจะจบ อย่างที่ผมเคยบอกฮะ คือบางครั้งที่เราทุกข์ทรมานบางครั้งที่เรามีปัญหาเยอะแยะมากมายเราการจบชีวิตด้วยการฆ่าตัวตายแต่คุณรู้เหรอว่า หลังที่เราตายไปแล้วอ่ะมันจะสบาย เนี่ยนะฮะผีตัวนั้นเขารู้เลยว่าเขาทำไปเนี่ย เขาไม่สามารถไปแก้ได้แล้วเขาถึงกลายเป็นครู
ครับ
เป็นครูมาสอนเป็นเพื่อนที่ดีมาสอนคุณนิ่งเนี่ยว่ามึงอย่าทำแบบนี้นะ
ครับ
ถ้ามึงทำแบบนี้มึงก็จะจมปักเหมือนกูแบบนี้แหละ
ครับ
ไม่สามารถแก้ไปแก้ไขได้แต่ถ้ามึงมีความคิดมีอีกอย่างหนึ่งมึงก็จะประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
นี่นะเขาถือว่าผีตัวเนี้ย มันคือเพื่อนที่ดีมันคือคนที่อยู่รอบตัวที่เขาพาไปสิ่งที่ดีๆแล้วก็พี่ม่อนพูดถูกเลยครับโรคซึมเศร้านะฮะโรคซึมเศร้า
ครับ ครับ ครับ
มันไม่ใช่แค่คำพูดเพื่อนๆต่อให้ ไม่ใช่โรคซึมเศร้าก็ได้เป็นคนคนหนึ่งที่เขากำลังหมดพลังหมดความหวังแล้วอะ เราต้องถึงตัวเลยเราต้องถึงตัวเขา นะครับแล้วก็พูดคุยกับเขาปรึกษาเขาเหมือนกับเราเป็นเพื่อนเขาไปเลยอย่าใช้แค่คำพูดเพราะว่าสู้ๆนะ
ครับ
เดี๋ยวสักวันต้องดีเขาทำมาตลอดมันไม่เห็นดีเขาคิดแค่นี้มึงไม่เป็นกูมึงไม่รู้หรอก
อืม อ่า
นะครับ
ครับ
เนี่ยฮะเรื่องนี้ถึงบอกว่า
ครับ
คือโชคดีที่ว่ามีวิญญาณที่มีผีที่มีจิตที่ดีแค่นี้เอง
ครับ
โอ้ครับ
ครับผมชอบคำของพี่เป้ก็คือคำว่าครูเนี่ย
อืม
พี่เป็นครูแล้วก็เป็นเพื่อน และสิ่งอย่างหนึ่งก็คือเรื่องโรคซึมเศร้านะที่พี่เป้สรุปมา ใช้เลยนะ บางครั้งเนี่ยคนเราไม่ต้องการหรอกครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องการคำพูดแต่ต้องการ มันมี รูปคนที่เป็นโรคซึมเศร้าคือต้องการคนที่จูงมือหรือคนที่ประคองไปด้วยกัน
ถูกต้อง
นะครับก็ขอบคุณนะครับพี่เป้และแอดเป็ดนะครับก็ขออนุญาตอวยพรวันเกิด แอดเป็ดย้อนหลังแล้วก็ขอให้พี่เป้มีความสุขความเจริญร่ำรวยนะครับ
อืม โอ้สาธุ
สมหวังในทุกประการ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ